ซานต้าครับทำอะไรครับ
กดเลย
คุณบ้าหนูหนูว่าที่หมา
ไหนว่าขี้หมาหนูกินข้าวกันยังครับ
กินแล้วครับ
หนูวัดอะไรอยู่ครับ
กินได้คุณบ้าหนูละ
ทีวีบูแมน
ต้น ต้นกล้าต้นกล้ายังไม่ได้กินข้าว
ทีวีวูแมน ต้นกล้ายังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ ไหนต้นกล้าเราแกะรถพี่ซานต้ามาดูสิว่ามันสวยแค่ไหน
ตัว
ค่อยๆแกะนะ ค่อยๆแกะนะ
หนูแกะตรงไหน
เฮ้ยใครเขียนชื่อไว้เนี่ย
หนู
<laughs> เขียนเป็นเจ้าของเลยเหรอ หนูดีใจไหม
นี่ด้วย นี่ด้วย
หนูดีใจไหมที่พ่อซื้อของเล่นให้หนูฮะ
ดีใจครับ
อย่างนี้หนูจะจะตั้งใจเรียนพิเศษไหม
แกะตรงไหนอ่ะ แกะตรงไหน
ตั้งใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นกล้าแกะอย่างนี้ ตั้งใจเรียนด้วยเนาะไม่ว่าจะเรียนพิเศษหรือว่าเรียนธรรมดาเนาะ หนูจะสอบได้ที่เท่าไหร่
คุณบ้าตรงไหนนี่
หนูจะสอบได้ที่เท่าไหร่อ่ะหนูตั้งใจไว้จะสอบได้ที่เท่าไหร่
เลือกเรียน
หนึ่ง
เฮ้ยที่หนึ่งเลยเหรอ เยี่ยม เฮ้ยเอาแล้วสั่งสีแดงไม่ใช่เหรออ๋อสีขาวฟ้า ว้าว
รถตำรวจ
Lamborghini เล่นได้ปะ
มันมีอันหนูใส่ถ่านแล้วเนี่ย
อ้าว ไหนเอาโอ้ยถอยหลัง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 ดิอันนั้นนั่นถอยหลังเบรกเบรกเบรกโอ้โห drift ได้ด้วยถอยหลังกลับมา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 เอ้ยเอ้ยเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอ้โหมัน drift ได้ด้วยเฮ้ยตะกร้าหยุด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 ตะกร้าหยุดก่อนทำไมมัน
แล้ว
drift ได้อย่างนั้นน่ะถอยหลังกลับมา
คุณบ้ามันคุณบ้ามันมีปากมากอะ
เดี๋ยววิบากมาถอยหลังถอยหลัง อ่า ถอยกลับมาตรงๆโอ้ยเก่งมากเก่งมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห drift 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 โอ้โห drift ได้ด้วยทำไมมัน drift ได้แปลงร่างดิแปลงร่างทำไง แปลงร่างทำไง เฮ้ย <laughs> มันแปลงร่างได้อย่างงี้เลยเหรอ เอาใหม่ดิ แปลงร่าง เอ้ย แปลงร่างแล้วมันเดินได้ด้วย เฮ้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลังช้าๆเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวชน เฮ้ย เดินหน้ามาช้าๆ เดินหน้ามาช้าๆ เฮ้ย
มันช้าไม่ได้
เดินหน้ามาถอยหลังมา เฮ้ยเฮ้ยเบรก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 ชนแล้วเฮ้ยทำไมมันมันแพ้ขนาดนี้เลยอะเบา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 อย่าไปชนน้ำอย่าไปชนน้ำโอ้โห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 โอ้ยเบรกเบรกเบรกก่อนเอาลงเอาลงเอาล้อลงเอาล้อลงเอาล้อลงดิเอาล้อลงเฮ้ยโอ้โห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 ทำไมมันเท่จังอะต้นกล้าต้นกล้าทำไมมันเท่ขนาดนี้ <laughs> drift ดิ drift drift ออกมา drift ออกมา drift ดิ drift
วันนี้ทำบุญสนุกไหม
สนุกครับ drift ดิถอยหลังถอยหลังเบิร์หนู burn ยางเหรอต้นกล้าหนูจะไปแข่งที่ไหนเนี่ย police เหรอเนี่ย ว้าว
บ้านหนูเปิ้ลเลย
เบิ้ลเลย เบิ้ลเลยเหรอเฮ้ยมันทำไมแค่ขนาดนี้คุณพ่อชอบมากเลยอ่ะหนูชอบไหมครับ หนูชอบไหมครับ โอ้ยเบาอย่าขับชนเดี๋ยวมันพัง เบาอย่าขับชนเดี๋ยวมันพัง ถอยหลังที่ถอยหลัง โอ้ยชนถังน้ำได้ด้วย drift ไง drift ไงถอยหลังแล้ว drift ไงเดินหน้าถอยหลังมาถอยหลังถอยหลังโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวหน้ามาเดี๋ยวหน้ามานั้นเพราะคุณพ่อว่า เราทำถนนให้มันวิ่งไหมแล้วของวางทำเป็นถนนแล้วให้วิ่ง อย่าให้ชนข้างทางงี้ดีไหมไหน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 
ถ้างั้นต้องไปถนนของจริงแล้ว
ขับมาหาคุณพ่อดิ ขับมาหาคุณพ่อดิขับมาหาคุณพ่อ ถอยหลัง ถอยหลังไง ถอยหลัง ถอยหลัง มาหาคุณพ่อเลี้ยวขวาเอ้ยมันมันขับไงวะเนี่ยวายวายวายอ่ะเดี๋ยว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 มัน control ยังไงวะเนี่ยลองหยุดดิหยุดดิหยุดเอามือเอามือขวาดันขึ้น อ่า อ๋อซ้ายขวางี้มือขวาดันลง
มันจะมันจะหมุนวง
อ่า มันสลับกันได้ใช่ไหม
อย่างคุณพ่อลอง เอาลงป้าลองกดอันเดียวดิ
มัน tank turn เออ มัน tank turn อ้าว ยกได้ด้วย มัน tank turn นี่หว่า โอ้โห
อ่าลองเอามือเดียวกดดิ มันจะดีป่ะ
อืม drift เลยอะมือเดียวกด โอ้โห drift รถ drift ได้ด้วยอะ
สองมือจะไป
เดี๋ยวนี้คน drift ทำไง
แต่ถ้ากดด้านล่างมันจะถอย เนี่ย โอ้โอ้สายสาย
สายอะไรสายอะไรโอ้มันเท่ขนาดนี้เลยอะมันคุ้มค่ามากเลยเนี่ยนะ
คุณพ่อดูหนูว่าดิหนูตั้งใจสุดเลยนะเนี่ย
ก้อนกลับตรงบ้าน
โอ้สวยมากเลย
กลับตรงบ้าน
ว้าวว้าวอ่ะจอดรถจอดรถเข้าอู่ดิเอารถเข้าอู่รถเข้าอู่ไหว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 จอดจอดจอดแล้วน้ำมันหมดแล้วละมั้งจอดจอดเขามีถ่าน
ผ่านตั้งห้าก้อน
ถ่านไหนใช้สามกับสองใช่ไหม
อืม
เออเฮ้ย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 มานี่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 จอดก่อนจอดก่อนจอดได้แล้วมั้ง
ทำไมมันแกว่งอ่ะคุณพ่อ
จอดได้แล้วมั้งคุณพ่อลองดูที่คุณพ่อขอดูรีโมทดิคุณพ่อขอเล่นหน่อยคุณพ่อขอเล่นหน่อย
มันเป็นอย่างนี้เหมือนพี่ปื้มเลยอ่ะ
เหมือนพี่ปื้มเลยเหรอไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย นี่ยกขึ้นเหรอไอ้นี่ยก นี่ยกขึ้น
แม่ไปไหน
เอามันไม่ได้ของจริง
นี่ยกลง
คุณว่ามันไม่ได้ของจริง
นี่ยกขึ้น
คุณว่ามันไม่ใช่ของจริง
นี่ยกลง
คุณว่าเราไม่ต้องขับรถหนีหรอก
มันเลี้ยวทิศข้างเบาเบรกเบรกเบรก
การเบาๆดิ
คุณว่าหนูมั่ง
เปิดทำไมเนี่ยไม่ไหวไง
อืม โอเค แล้วหยุดยัง เราหยุดยัง
ยัง
ยังไม่หยุดเหรอหนูชอบมากเลยเหรอ
บัตรนักเรียน
อืมอือหืออื้อหืออย่าชนดิอย่าชนหนูขับไงก็ได้อย่าชนลูก
บัตรนักเรียน
ที่นนตกไหม
ตกหนักมาก อุทัยก็ตกหนัก อุทัยตกจนน้ำท่วมถนนมันแต่มันระบายไม่ทันนะ
เมื่อวานนี้ ตกมา
เออ ไปเยี่ยมลุงสิทธิ์มาตอนสี่ห้าโมงเย็นนะ
เจออะไรรู้สึก
ฝน แผลเบาหวาน เตรียมผ่าตัด
รู้สึก คนไหน
ลุงสิทธิ์ที่
ที่ใส่แว่นนะ
คุณแม่เมื่อกี้มันเบรกไม่ได้คุณว่ามันเบรกไม่ได้
ไม่ใช่นั่นลุงแสนไม่ใช่หรือ ลุงสิทธิ์ที่
ผอมๆหน่อย
ที่เดินไม่ได้อะที่อยู่เขาปลาเดินไม่ได้อยู่ร้านขายของอะ
ที่บ้านคนที่ขายของอะนะ
เออลุงสิทธิ์ปลาลอยอืม
มีที่จอดรถดีนะได้ขึ้นไปจอดไหม
ขึ้นไปแล้ว จอดดีจอดง่าย แต่งงกับทางลงมันลงทางเดิม
ส่วนใช่ไหม
อืมสองเลนสวน มันจะมีไฟบอกเลยถ้าช่องไหนมีรถมันจะไฟแดง
มันไฟไม่แดงด้วย
ถ้าช่องไหนไม่มีรถมันจะไฟเขียว มีไฟอยู่บนเพดานให้เราดูเลยว่าช่องไหนมีรถเราก็ขับไปหาไฟเขียวทั้งนั้นน่ะต้องกล้าอย่าชนดิลูกเดี๋ยวรถมันพังหมดเอ้ยนั่นทำไงเนี่ย เราจะช่วยมันยังไงอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งขยับลองดูดิในเมื่อมันค้างที่ปากกาเราจะช่วยมันมาได้บ้าง
เปิด เปิดปรากฏตัวหุ่นยนต์
ลองให้มันยืนดิ ลองให้มันยืนดิไปได้ไหม
ไม่ได้อยู่ดีเปิดหุ่นยนต์ไหมถอยหลัง
ได้เฉยเบาเบาเบาถอยออกมา ถอยออกมาไอ้อย่าชนดิอย่าชน
แรงจัดแรงจัด
อย่าชน
แรงจัด
Lamborghini police car Lamborghini Transformer โอ้ยมันเท่มากเลยนะเนี่ย
คุณป้าเรียกคุณนกมาเที่ยวบ้านเรา
แย่งกันจะตีกันตาย
ใครนะ
เรียกคุณนกมาเล่นบ้านเรา
อยากให้คุณมาเล่นบ้านเรา
เรียกครูนกมาเล่นบ้านเรา ได้เลยพรุ่งนี้หนูก็ชวนครูนกครับ มาเล่นขับรถที่บ้านคุณพ่อไหมบ้านหนูไหม
เล่มไหนที่มันเก่ามันเอาไปพรุ่งนี้ซื้อกับซื้อสมุดเล่มใหญ่ด้วยนะ เพราะว่าสมุด
คุณว่ามันแต่งอ่ะ
อืม มันแกว่ง
คณิตศาสตร์หรืออะไรนะมัน
เฮ้ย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 
ไหนคณิตศาสตร์อะลูกมันเปื่อยใช่ไหม
อืมอืมอืมถอยหลังถอย
ไม่ใช่
เออซื้อสมุดเล่มใหญ่มาเล่มนึง
หลัง อาจอดเก็บจอดเก็บดิ
แล้วก็เขียน
หายแล้ว
ถอยเข้ากล่อง ถอยเข้ากล่อง
แม่หายแล้ว
ไปถอยเข้ากล่องได้ไหม
เออซื้อมาด้วยซื้อมาเผื่อไว้ด้วย
ถอยเข้ากล่อง
ใช่
รถมันถอดถุงไม่ใช่เหรอ ผิดอันเนี่ยปองตรวจยังไงรถมันต้องถอดถุง
อันนี้ถอยขับเข้ากล่องขับเข้ากล่อง
เออเสียงอะไรวะ
อ้าวทำไมมันกัดตัวกล่องกล่องไม่ได้อ่ะ
หนูก็เล็งให้มันตรงๆสิอย่างนี้
ซันต้าก็เรียนพิเศษซันต้าก็ไม่ได้ไปอีก
ไม่เป็นไรหนูหนูขับตรงๆเลยลูกเอ้ยขับเข้ากล่องไปเลยอ่ะพอ stop โอเค ปิดกล่อง
ว่าอันนี้คือไปด้วย
อ่ะเข้าไปด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวนี้ปิดก่อนปิดก่อน
ต้องปิดใช่ไหม ต้องปิดสวิตช์ใช่ไหม
มันเปลืองแบต
เออ โอเค ดีมากเล่นแล้วเก็บไว้ดีๆนะยายหักนะ
อันนี้มันต้องใส่ทีหลังเนี่ย
ดู
ว้าวเป็นจิ๋ว
ดูแลรักษาดีๆนะรู้เปล่า
แม่จิ๋ว
อุ้ย
ต้องรักษาดีแน่
ก้าหนูกินข้าวยัง
กินแล้ว วกินหมดทั้งถ้วยไอ้
ตะกี้บอกหนูยังไม่ได้กิน
ดูทำดู
ใครจะกินเป็นเพื่อนคุณพ่อมั่ง
ดูทำดูทำ
คอยบอกกินเด้อ
โอ้ย
เจ็บมันไม่ใช่ไม่เจ็บนะเนี่ย เออ
เจ็บหรือ เจ็บปะ
เจ็บจะตาย
มา มาตีคุณพ่อมาคุณพ่อขอโทษ มาตีคุณพ่อได้
เอาไว้บนโต๊ะดีๆค่ะ
มาตีคุณพ่อสิ ไม่คิดว่ามือซ้ายคุณพ่อจะแม่นขนาดนั้นป๋าโดนหน้าลูกลูกชายคนเล็กเลยอะลูกชายคนเล็กมานี่เร็ว
ลบหรือยังลบ
ลูกชายคนเล็กมานี่เร็ว เจ็บปะไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บเนาะปลาอะไรนะสี
เกิดคุณแม่
เฮ้ยเหม็นตดคุณแม่เหรอคุณแม่ตดเหม็น ไหนมาปิดคลิปที่ต้นกล้ามา แล้วมาเล่นของเล่นด้วยกันใหม่นะครับบอกงี้เร็ว
เล่นรถใหม่
แล้วมาเล่นของเล่นด้วยกันใหม่นะครับ
คุณพ่อรู้นะหนูว่าเล่นหนูอยากเล่นรถใหม่
อยากเล่นรถใหม่เหรอ ยังไม่เล่นหรอก เราต้องนอนแล้วถึงเวลานอนแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเล่นกลับมาจากโรงเรียนนะค่อยเล่นนะ ใครช่วยเปิดร้านดี
แต่ต้องรอพี่ก่อนนะ
อันนี้ไม่เห็นครูตรวจเลยลูก
ไม่ต้องรอหรอกวิ่งหน้าจ้า
ๆใช่ เหรอ ต้องรอ
อย่างน้อยแม่ก็ต้องรอรับพี่อยู่ดีอะ
ถ้า ใช่ ถ้าใครเป็นเด็กดีช่วยเปิดร้านปิดร้าน คุณพ่อจะซื้อให้
จัดถูกไหมพรุ่งนี้วันจันทร์นะทำไมมันเยอะจัง
โอเคไหมครับ
ไม่เอาดีกว่า
โอเคครับ
รวมเอาไป
โอเคอะไรครับ
คณิต
โอเคครับคุณพ่อผมทำตัวที่นอน
เวทเอาไป
นี่สัตว์มี
ได้
ไทยเอาไป
อ่ะดิ
การบ้านหรอเมื่อวานนะ
อ่ะดิทวิสเตอร์
มีเล่มซ้ำด้วยนะ
เอ
เอ๊ะ
คณิตศาสตร์มีเล่มซ้ำนะ
้ ยทำท่าเท่ๆหน่อยดิทำท่าเท่ๆ
คณิตศาสตร์มีการบ้านจะทำเสร็จแล้ว
ทำท่าเท่ๆ เอ้
เอาไปทุกเล่มหรือเปล่ามีสอง
ย
สนุกมาก
เล่มนะ
สนุกมากอีกที
แต่เล่มนี้ไม่ต้องเอาไปใช่ไหม
เอ้ย อีกที
เอาเล่มนี้เราเพิ่งหาเจอ อันไหนไม่ใช้
เอ้ย อีกที
ชอบเล่นการบ้านก็มีสองเล่มนะใช่ไหม
เอ้ย
อันนี้พุธ
อีกที
เก็บให้เรียบร้อย
ไปแล้ว
พอแล้วเหรอ นอนแล้วเนาะ โอเค bye bye นี่ปิดคลิปดิ bye bye
ทำอย่างนี้ก่อนให้มันเท่าๆกันทำให้มันเท่าๆกันก่อนสิลูกมันจะได้เรียบร้อย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เลิกกันได้ไหม
ไม่
เออ
พูดดิ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มันเรียบร้อยไหมน่ะทำอย่างนั้น
เรียบร้อย
เรียบร้อยยังไง
อ่ะดิ
หนูเอา
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
หนูเอาอันนี้ไว้ หนูเอาสมุดภาษาปาทีไว้โรงเรียน
โน่นแฟ้ม
เหรอ ต้นกล้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พูดดิ
เออ
พูดดิ
ไม่เอา
พูดดิต้นกล้าสันตาพูดก็ได้นะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ทำท่าเท่ๆด้วยอ้าวเฮ้ย。